เลวี่เขาเป็นจอมเวทของราชสำนัก สังกัดอยู่ในหน่วยจอมเวทที่ สี่ หน้าที่หลักๆของหน่วยนี้คือจะวิจัยอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีผลงานให้ได้เห็น และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เลวี่รู้สึกลำบากใจ เพราะเขาไม่มีเป้าหมายในการวิจัยใด ๆ เลย เขาจึงเลือกตัดสินใจหนีออกมาจากราชสำนัก แต่ได้บังเอิญไปเดินชนกับเด็กคนหนึ่งเข้า และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เด็กคนนี้คือเจ้าชายระดับที่ สาม ซาฟี เลวี่ก็รู้สึกกังวลว่าเขาได้ทำให้เจ้าชายบาดเจ็บ ถ้าขืนใครมาเห็นเข้า มีหวังได้โดนประหารแน่นอน และในจังหวะนั้นองค์ชายก็ได้เอาผ้ามาพันแผลที่เท้าของเขาด้วย ในช่วงเวลานั้นเขารู้สึกสับสนมาก เลยเผลอพูดกับเจ้าชายไปว่า องค์ชายหนีไปจากที่นี่กับข้าไหม สีหน้าขององค์ชายก็ดูเหมือนว่าจะสนใจ แต่เขาได้ตอบปฏิเสธ ถ้าเราหนีไปเหล่าคนรับใช้ก็จะต้องถูกลงโทษ เรื่องในวันนี้ช่วยเก็บไว้เป็นความลับด้วยนะ และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไป วันต่อมาเลวีก็ได้รับข่าวว่า องค์ชายถูกลอบวางยา แต่ก็ได้สาวใช้ที่เป็นผู้ชิมมารับเคราะห์ไป องค์ชายจึงรอดมาได้ทั้งที่ตัวเองเกือบถูกลอบสังหารแท้ๆ แต่กลับเอาแต่ห่วงผู้อื่น ช่างเป็นคนที่อ่อนโยนอะไรขนาดนี้ ไม่อยากให้เด็กคนนั้นเป็นอะไรเลย เลวี่จึงได้สร้างอุปกรณ์เวทมนต์อันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันมีความสามารถในการลบล้างพิษทุกอย่างภายในขอบเขต แต่มีข้อเสียตรงที่ว่าของกินที่อยู่ในขอบเขตก็จะกลายเป็นของไม่มีรสชาติแทน เขาจึงได้แอบเข้าไปภายในห้องขององค์ชาย เพื่อที่จะมอบอุปกรณ์นี้ให้ เขาบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นผลงานที่ล้มเหลวของข้า ไว้มีของที่ดีกว่านี้ข้าจะเอามาให้ใหม่ และสิ่งนี้ข้าสร้างมาเพื่อมอบให้กับท่าน ท่านเป็นคนที่อ่อนโยนมาก เพราะงั้นอย่าตายนะครับ ข้าจะไม่ตาย เพราะงั้นช่วยมาหาข้าอีกได้ไหม เลวี่ หลังจากนั้นเลวี่ก็มาหาองค์ชายอยู่ตลอด แต่มีคืนหนึ่งที่เขาได้แอบเข้ามา และองครักษ์ขององค์ชายก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ จึงได้เปิดประตูเข้ามาภายในห้องขององค์ชาย แล้วก็พบว่ามีอีกคนที่ไม่ใช่เลวี่แอบลอบเข้ามาจะสังหารองค์ชายจริง ๆ และองครักษ์คนนี้ก็พลาดท่าถูกมีดอาบยาพิษเข้า เขาจะตายในอีกไม่ช้า องค์ชายจึงได้ขอร้องให้เลวี่ช่วยใช้เวทมนต์รักษาองครักษ์ของเขาที เลวี่ก็ยืนเงียบไปสักพัก และได้พูดออกมาว่าไม่ได้ครับทำไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าข้าใช้เวทมนต์ไม่ได้ มังงะเรื่องนี้มีชื่อว่าปกรณัมสิ้นแสงของสำนักพิมพ์ Phoenix Next ณตอนนี้ก็มีเล่มแปลไทยออกมาแล้วทั้งหมด สอง เล่ม สามารถไปซื้อกันได้ที่เว็บ Phoenix Next เลย และถ้าซื้อครบ สามร้อย ขึ้นไป ก็เอาโค้ดนี้ไปใช้เป็นส่วนลดกันด้วยนะ